คลิปนี้จะพูดถึงคาถาปัดอุปสรรค หรือว่าปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ มีดังต่อไปนี้ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท อิติปิโสภควา นะครับ ท่านไหนที่เจอกับปัญหา เจอกับอุปสรรค ก็ใช้คาถาบทนี้นะครับ ก็จะช่วยให้หนักเป็นเบา เบาก็จะหายไปในที่สุดนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท อิติปิโสภควา สาธุ สาธุ สาธุ